สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านมาเลยในส่วนของ ครึ่งเดือนมีนาคมมา สองสามวันนะครับสิ่งที่เราพบในช่วงเดือนมีนาคมก็คือ มีฝนตกต่อเนื่องและก็ที่สำคัญในช่วงวันนี้จนถึงอีก สองสาม วันข้างหน้าอากาศหนาวนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเดือนที่ว่ากันว่าน่าจะร้อนที่สุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมา สองสาม รอบแล้วนะครับทำให้หลายพื้นที่มีความเสียหายเกิดขึ้นโดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็มีฝนมาเติมน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับสำหรับปลูกพืชหน้าแล้งได้โดยเฉพาะอ้อยหรือว่ามันสำปะหลังก็ค่อนข้างจะชอบในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับแนวโน้มการเกิดพายุฤดูร้อนรอบต่อไปวันไหนนะครับมาแน่นะครับแล้วก็แนวโน้มจะมีความรุนแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาในการที่จะเตรียมรับมือในส่วนของ ท่านผู้ชมที่มีสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนหรือว่า สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับก็ควรซ่อมแซมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้าดูจากตรงนี้แนวโน้มปริมาณฝนสะสมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือยี่สิบพฤษภาคมยี่สิบมีนาคมนะครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบมีนาคม จนกระทั่งถึงต้นเดือนเมษายนก็คือวันที่สองครับนับไปสิบ ห้าวันล่วงหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีปริมาณฝนสะสมเป็นจำนวนมากนะครับทั้งนี้เนื่องจากเกิดจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเตรียมรับมืออีกสิบห้าวันข้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันดูว่าวันไหนบ้างมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนแต่ที่แน่ๆมาแน่นะครับหลายสำนักค่อนข้างจะยืนยันตรงกันในเดือนมีนาคมต่อเนื่องเดือนเมษายนที่สำคัญเดือนเมษายนอาจจะไม่ใช่เดือนที่ร้อนที่สุดต่อไปแล้วเพราะว่าก็มีฝนเข้ามาเติมนะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ สองสาม วันเนี่ย อีสานก็เป็น หน้าหนาวในหน้าร้อนไปเลยนะครับ ถ้าดูจากลักษณะตรงนี้จะเห็นแนวโน้มปริมาณฝนสะสมนะครับในช่วงสิบห้าวันข้างหน้า ตั้งแต่ภาคอีสานทั้งหมดอีสานตอนบนลงมาจนถึงอีสานตอนล่างมีปริมาณฝนสะสมเยอะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับปลูกพืชหน้าแล้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมหาสารคามนะครับครอบคลุมหมด มีฝนเยอะนะครับในช่วงสิบห้าวันข้างหน้านี้ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้ในหลายวันเดี๋ยวเรามาเช็ควันกันนะครับเดี๋ยวเจาะดูเป็นรายช่วงกันแต่ตอนนี้ดูภาพรวมก่อน ในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกนะครับฝนเยอะเช่นเดียวกันตั้งแต่จังหวัด สระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดมีฝนเยอะเลยนะครับเช่นเดียวกับภาคกลางทั้งหมดเลยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง ชัยนาทนะครับ แล้วก็ไปจนถึงอุทัยธานีนครสวรรค์ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเหนือตอนล่างกลางตอนบนเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับจนไปถึงอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดตาก ต่อมายังภาคกลางฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็สมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีนี่ปริมาณฝน สิบห้า วันข้างหน้านี้เยอะเลยนะครับเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนต่อแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ปีนี้ไม่แล้งเลยนะครับฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวพอช่วงหน้าร้อนก็ยังมีฝนต่อนะครับ ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็ทางด้านระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ เรียกว่าฝนกันทั้งหน้าร้อนเลยนะครับนี่คือโมเดลล่าสุดนะครับแนวโน้มปริมาณฝนสะสม สิบห้า วันข้างหน้า ทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนนะครับในช่วง สิบห้า วันข้างหน้านี้แล้วก็มีช่วงบางช่วงที่จะมีลักษณะพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือขออภัยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอากาศยังหนาวเย็นต่อเนื่องแล้วก็ฝนจะลดลงนะครับที่สำคัญเฝ้าระวังในส่วนของลมกระโชกแรงและก็อาจจะเกิดอัคคีภัยได้ง่าย ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคเหนือยังมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้เชียงใหม่เชียงรายนะครับจังหวัดตากเนื่องจากว่าเป็นแนวปะทะระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันตกและลมใต้นะครับ ส่วนภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับลมตะวันออกเฉียงใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและก็มรสุมตะวันออกยังคงมีกำลังแรงในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ หลังจากนั้นพอช่วงวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด ก็น่าจะเป็นวันที่หนาวที่สุดวันสุดท้ายนะครับอุณหภูมิจะเริ่มกลับมาสูงขึ้น เนื่องจากในส่วนของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ว่าโซนทางด้านภาคใต้ยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับนี่นะครับวันศุกร์ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางด้านภาคเหนือฝั่งแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่เชียงรายยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับ ก็เตรียมรับมือนะครับในช่วงวันสองวันข้างหน้านี้ แล้วก็พอวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้ในขณะที่ โซนภาคใต้เนี่ยฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับโดยเฉพาะบ่ายถึงค่ำ ตรงนี้โมเดลถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบสองภาคเหนือ ฝั่งตอนบนนะครับโดยเฉพาะเชียงรายเนี่ยช่วงกลางคืนระวังในส่วนของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนตกต่อเนื่องแต่ยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนชุดใหญ่อีกรอบเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวก็จะถอยกลับไปนะครับประเทศไทยก็จะกลับมาร้อน ขึ้นอีกนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นในขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรงนี้เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับฝนเยอะเลยภาคใต้สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึง นราธิวาส ภาคใต้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนแต่เป็นลักษณะฝนที่เกิดจากมรสุมตะวันออกที่มีกำลังแรงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลมหนาวพัดลงมาปกคลุมเนี่ย มรสุมตะวันออกแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงในขณะที่จับตาดูเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากและก็เชียงรายนะครับรวมทั้งจังหวัดน่าน ภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้เรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ ดูต่อนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแล้ว อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น ภาคเหนือฝั่งตะวันตกมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้เรื่อยๆส่วนภาคใต้นี่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พอไปดูวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูโมเดลไปเรื่อยๆตรงนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับช่วงเช้านี่อาจจะยังไม่มีอะไรนะครับเหมือนหน้าฝนเลยนะครับพอบ่ายถึงค่ำปุ๊บฝนเริ่มที่จะมานะครับนี่นะครับภาคใต้เริ่มจะมีฝนวันจันทร์ที่ สิบสี่ นะครับ ภาคใต้บางส่วนนะครับเริ่มจะมีฝน แล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้เป็นโมเดลวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นลมที่พัดปกคลุมก็กลายเป็นลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีลมตะวันตก พัดสอดเข้ามา ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ ไปดูวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชมวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นพายุฤดูร้อนชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีวันไหนแต่ที่แน่ๆคือมาแน่นะครับเตรียมรับมือไว้เลย พอวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เนี่ยช่วงบ่าย ช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนได้เป็นภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดระยองชลบุรีนะครับช่วงนี้ก็เป็นห่วงในส่วนของทุเรียนนะครับโซนภาคตะวันออกพี่น้องที่ปลูกทุเรียนก็ ในรอบที่ผ่านมาในขณะที่ทุเรียนกำลังจะออกผลผลิตในไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็ปรากฏว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเนื่องจากพายุฤดูร้อน แล้วก็ทางด้านจังหวัดตากจังหวัดตากกาญจนบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้เรื่อยๆนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ สุราษฎร์ธานีนะครับ ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องได้อยู่นะครับ นี่คือโมเดลวันอังคารที่ยี่สิบห้าต่อเนื่องวันพุธที่ยี่สิบหกนะครับ วันพุธที่ยี่สิบหกยังไม่มีในส่วนของชุดใหญ่พายุฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วในส่วนของลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับนั่นคือเอาความชื้นมา เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกตรงนี้นะครับภาคตะวันออก แล้วก็ภาคกลางนะครับเริ่มจะมีฝนอีสานตอนใต้ ในขณะเดียวกันทางด้าน ภาคใต้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาถึงนราธิวาสในช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสเกิดฝนได้ตลอดนะครับในช่วงนี้ ถือว่าฝนค่อนข้างจะดีไปดูช่วงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด ขณะนี้จะเห็นนะครับมีลมตะวันออกนะครับมีกระแสลมตะวันออกตีมาแปลกๆขออภัยลมตะวันตกนะครับมีกระแสลมตะวันตกตีมาแปลกๆนะครับเหมือนจะเข้าสู่หน้าฝนเร็วนะครับ แล้วก็จับตาดูช่วงหัวค่ำของวันที่สิบ วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมจับตาดูดีเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาอีกแล้วรอบหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลมฝั่งนี้พัดลงมาหมายถึงว่ามีลมหนาวพัดลงมาปะทะกับอากาศร้อนในประเทศไทยในช่วงนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับ ถ้าดูในช่วงวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดช่วงเย็นเนี่ย ในส่วนของภาคตะวันออกภาคกลางอีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ภาคใต้เวลาเกิดฝนก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก จะเป็นลักษณะของ ฝนที่ ไม่มีลมแรงเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากตรงนี้สังเกตดูดีๆนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือจับตาดูลมกระแสลมตะวันตกเริ่มเข้ามาเร็วนะครับปีนี้ ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลมเปลี่ยนเป็นลมฝั่งตะวันตกเมื่อไหร่นะครับตะวันตกเฉียงใต้เมื่อไหร่นี่ก็แสดงว่าเริ่มจะเห็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูฝนเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับดูสัญญาณนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดช่วงเย็นเริ่มมีสัญญาณของลมหนาวแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ในขณะเดียวกันช่วงคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็จะมีฝนทางด้านโซนทางด้านภาคตะวันออกนี่นะครับ จะเห็นว่ามีลมตะวันออกนะครับที่พัดมาเห็นอะไรบางอย่างนะครับในช่วงคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด เตรียมรับมือนะครับพายุฤดูร้อนได้เลยนี่คือแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางด้านภาคตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็ฉะเชิงเทรานครนายกด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนครราชสีมา เพชรบูรณ์นะครับนครราชสีมาลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์นี่คือในช่วงของ วันศุกร์นะครับ เริ่มเห็นสัญญาณฤดูร้อนพายุฤดูร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด จะเห็นนะครับนี่นะครับฝนเริ่มมาและมีแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนนะ เห็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาทำให้ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเริ่มจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมา แล้วก็ทางด้านชัยภูมินะครับ ลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกทั้งหมดแล้วก็ภาคใต้ ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ นี่คือในช่วงวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด แล้วก็ที่สำคัญพอ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดช่วงค่ำจะเห็นโซนมีแนวโน้มที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่นะครับ อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สุรินทร์นะครับยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิเพชรบูรณ์ขึ้นไปถึงอุตรดิตถ์นะครับนครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนครปฐม นนทบุรีปทุมธานีแล้วก็ทางด้านราชบุรีกาญจนบุรีขึ้นไปจนถึงจังหวัดตาก อุทัยธานีแล้วก็กำแพงเพชรนะครับเช่นเดียวกับภาคตะวันออกทั้งหมดระยองชลบุรีจันทบุรีตราดนครนายกฉะเชิงเทรา มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนนะครับและก็ที่สำคัญภาคใต้มีคลื่นลมตะวันตกตีเข้ามานะครับทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเริ่มมีฝนนะครับตรงนี้เป็นโมเดลของวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด แล้วก็จับตาดูลม ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดลงมาเริ่มที่จะมีกำลังแรงนะครับ เริ่มพัดลงมาเรื่อยๆ พอช่วงวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านี่นะครับ เริ่มมีในส่วนของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ถ้าช่วงเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านี่จะเห็น โซนทางด้านภาคตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็กรุงเทพมหานครนครนายกฉะเชิงเทราสมุทรปราการปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยา สระบุรีนะครับแล้วก็สุพรรณบุรีนครปฐม ฝั่งนี้ก็จะเป็นนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นนะครับร้อยเอ็ด ยโสธรมุกดาหารแล้วก็กาญจนบุรีตากเริ่มที่จะมีฝนนะครับตรงนี้โมเดลวันที่ยี่สิบเก้า เริ่มมีในส่วนของลมหนาวแผ่ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับพอช่วงบ่ายก็จะมีการกระจายตัวของฝนในโซนทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออก ดูในช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า จะเห็นนะครับจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์หนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่น นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์มหาสารคาม สระแก้ว ปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็นนทบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรี ขึ้นไปถึงเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ต่อมาทางด้านฝั่งนี้นครสวรรค์จังหวัดตากกำแพงเพชรอุทัยธานีสุโขทัย กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนะครับ อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนเลยนะครับเนี่ยวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าช่วงหัวค่ำแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นอากาศร้อนอากาศเย็นเริ่มโผล่ลงมานะครับเริ่มแผ่ลงมาอีกรอบหนึ่ง ในส่วนของทางด้านภาค ใต้นะครับฝั่งตะวันตกนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์เริ่มมีฝนมากขึ้น เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ครอบคลุมทั้งฝั่งอันดามันและก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับตรงนี้เป็นโมเดลช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวดูต่อ คืนวันที่ยี่สิบเก้านี่รับฝนกันต่อเนื่องนะครับเป็นรูปแบบพายุฤดูร้อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาถึงภาคเหนือบางส่วนนะครับ จะเห็นมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นพอวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สามสิบ วันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับก็ยังคงมีฝนลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ โซนทางด้านอีสานนะครับอีสานมีโอกาสเจอในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนเริ่มแผ่มาแล้วช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับท่านผู้ชม จับตาดูดีๆนะครับการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นะครับทั้งหมดเลยมีปริมาณ ฝนเยอะนะครับถ้าดูในส่วนตรงนี้ช่วงประมาณหัวค่ำ ของวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับประมาณหัวค่ำวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคม แล้วก็หลังจากนั้นจับตาดูในส่วนของวัน ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ในขณะที่ลมหนาวเริ่มแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับมีแนวปะทะของหลายลมลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกันมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามานะครับ ดูในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด โซนทางด้านภาคเหนือเอ่อขออภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ แล้วก็ มหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมีโอกาสเกิดฝนในช่วงเช้า แล้วก็ภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันทั้งหมดมีฝนนะครับแล้วก็ตะวันออกฝั่งอ่าวไทยที่ติดกับอ่าวไทยนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้พอวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดช่วงประมาณสายๆนะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีในส่วนของพายุฤดูร้อน ตอนนี้เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นในส่วนของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นเข้ามาฝนกระจายวงกว้างเลยนะครับ นครราชสีมาชัยภูมิ แล้วก็เพชรบูรณ์จังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูพิษณุโลกนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทองนะครับ สิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์จังหวัดตากสุพรรณบุรีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสงครามสมุทรสาคร แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกทั้งหมดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ในขณะเดียวกันภาคใต้นะครับมีฝนหมดเลยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมานะครับจนกระทั่งถึง สงขลานะครับนี่คือในช่วงประมาณบ่ายของวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มพายุฤดูร้อนจะเห็นว่ามีพายุฤดูร้อนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่พอช่วงหัวค่ำก็กระจายตัวได้เยอะเลย นี่คือวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูวัน เริ่มเดือนมีนาคมนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมเริ่มที่จะมีฝนมาเช่นเดียวกันนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม ดูลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมก็จะมีลมใต้ลมตะวันลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นไปนะครับในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มหายไปแล้ว ก็ช่วงบ่ายนะครับถึงค่ำมีการกระจายตัวของฝนเยอะเลยนะครับวันที่หนึ่งทั้งหมดเลยทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับที่สำคัญ นี่คือวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ แล้วก็จับตาดูดึกๆของวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับจะเห็น ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มตีกลับลงมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้จะรุนแรงด้วยนะครับเนื่องจากมีในส่วนของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานี่พายุฤดูร้อนชุดใหญ่เลยนะครับถ้าโมเดลไม่เปลี่ยนคืนวันที่หนึ่งต่อเนื่องเช้าวันที่สองเมษายนนี้นะครับ ทั้งหมดเลยอีสานฝั่งตะวันออกเตรียมรับฝนชุดใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬนะครับ บึงกาฬสกลนคร นครพนมนะครับอุดรธานี แล้วก็ไล่มามุกดาหารนะครับอำนาจเจริญ ยโสธรอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นมหาสารคาม นี่คือในช่วงเช้าของวันที่ยี่เอ่อของวันที่สองนะครับวันที่สองมีนาเอ่อเมษายน จะเห็นในส่วนของกลุ่ม พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงนี้เป็นพายุฤดูร้อนชุดใหญ่นะครับ เตรียมรับมือตรงนี้น่าจะชุดใหญ่จริงๆ แล้วก็พอช่วง สายๆก็กระจายตัวเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิ แล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ขอนแก่น จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ ตรงนี้เป็นพายุฤดูร้อนชุดใหญ่จริงนะครับ เกิดจากมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นมาปะทะกันจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เนื่องจากจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าลมหนาวนี่มีกำลังแรงมากเลยนะครับในในรอบนี้ แล้วก็ดูในส่วนของ หลังจากนั้นพอช่วงวันพุธช่วงบ่ายก็ยังแช่นะครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูดีๆนะครับ ระหว่างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมจนกระทั่งถึงวันที่ สอง เมษายนเนี่ยระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้เรื่อยๆ แต่ที่หนักสุดก็คือจะเริ่มเห็นผล หนึ่งถึงสอง มีนาเออเมษายนนะครับ จะมีในส่วนของกลุ่มพายุฤดูร้อนชุดใหญ่ที่แผ่ลงมานะครับ เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ เป็นมวลอากาศเย็นกำลังแรง หย่อมความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับที่แผ่ลงมาปะทะ ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนชุดใหญ่นะครับ นั่นก็คือแนวโน้มนะครับเตรียมรับมือในช่วงเดือนมีนาคมนี้มีฝนต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เตรียมการเพาะปลูกก็ ไม่ต้องกังวลใจว่าปีนี้จะไม่มีฝนในการที่จะปลูกโดยเฉพาะมันสำปะหลังหรือว่าอ้อยนะครับ พืชหน้าแล้ง ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ